ครับสวัสดีครับวันนี้สิงห์บูรพา CHANNEL นะครับนำพี่ๆมารับชมเหรียญหลวงพ่อพัดนะครับรุ่นที่ระลึกเจ้าคุณพัดหนึ่งร้อยปีซึ่งเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ราคา เนื้อเงินแท่งนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยณวันที่ทำคลิปเนี่ยคือวันที่สิบห้าเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับ ตกกิโลกรัมละ หนึ่งแสน บาทครับนะครับ หนึ่งพัน กรัมก็คือหนึ่งกิโลตกแล้วตอนนี้นะครับเนื้อเงินเนี่ยจะอยู่ที่กรัมละ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้านำไปหลอมกันนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ครับอยู่ที่ใกล้ๆเคียง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ส่วนทองคำครับณวันที่ทำคลิปเลยนะครับคือประมาณตกบาทละ เจ็ดหมื่น บาทครับ สิบห้าจุดสอง กรัมเพราะฉะนั้นแล้วตกกรัมอยู่กับประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย เนี่ยนะครับ ซึ่งครับ ปัจจุบันเนี่ยเขานำไปหลอมกันเยอะเลยครับซึ่งเป็นน่าเป็นที่น่าเสียดายจริงๆนะครับกับเหรียญที่ หลวงพ่อท่านหรือเกจิต่างๆร่วมกันทำพิธีปลุกเสกไว้นะครับซึ่งต่อไปจะหายากเพราะว่าทราบข่าวมาหลอมกันเยอะเลยครับแต่เหรียญนี้สิงห์บูนะครับ ไม่ไม่คิดจะหลอมนะครับเพราะว่าเสียดายนะครับเสียดายท่านนะครับ เหรียญนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันสมมุติว่าถ้าเรานำไปหลอมสมมุตินะครับ <coughs> เหรียญนี้จะตกอยู่ที่ สิบแปดจุดแปด กรัมครับ ซึ่งถ้าเราคิดคิดคร่าวๆนะครับเนื้อเงินเนี่ยน่าจะอยู่ที่สิบแปดกรัมนะครับ ถ้าตกกรัมละร้อยก็ หนึ่งพันแปดร้อย ครับพี่นะครับแล้วก็อันนี้เหลือ ศูนย์จุดแปด กรัมน่าจะอยู่ใกล้ๆเคียงที่ สามพัน กว่าบาทถึง สี่พัน นะครับ <coughs> นะครับ รวมแล้วนะครับน่าจะอยู่ประมาณ ใกล้ๆ หกพัน แล้วมั้งครับพี่ตอนนี้นะครับ แต่ด้วยครับพี่ที่เรา เคารพศรัทธานะครับไม่ว่าจะเป็นเกจิต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งเหรียญนี้คือหลวงพ่อพัดนะครับสิงห์บูก็ไม่คิดจะหลอมครับพี่ซึ่งแต่ก่อนมีเยอะมากนะครับ ปัจจุบันนะครับ ก็เลยนำให้พี่ๆดูว่าปัจจุบันนี้ทำให้ราคาเนื้อเงินของท่านซึ่งถ้าเรารู้ว่าเมื่อปีที่แล้วนะครับพี่กับรุ่นปกติเนี่ย ในราคาสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะไรเงี้ยปัจจุบันเหรียญละพันกว่าหมดแล้วนะครับ ถ้ามีหน้ากากทองคำด้วยอย่างน้อยก็ สี่พัน สี่พัน กว่า ห้าพัน แล้วแต่นะครับ เหรียญนี้ครับก็ไม่คิดจะหลอมอะไรก็เก็บไว้นะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนสนใจก็ลอง ติดต่อทางไลน์ได้